จะว่าไปแล้วการที่เราสองคนมาขอพ่อแต่งงานก็เป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าหากว่าพ่อจะห้ามไม่ให้ไปล่ะ จะว่าไง
หนูคิดว่าพ่อเป็นคนมีเหตุผลค่ะ แล้วพ่อก็เคยพูดกับพวกเราไว้ว่า วันหนึ่ง พ่อจะให้อิสระกับพวกเรา
โอ้ย เก่งมากนะเจ้าเนี่ย รู้จักเอาคำของพ่อมาย้อน
หนูไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะพ่อ
ใช่ค่ะ เราไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เราแค่อยากให้พ่อเข้าใจอะค่ะ
เข้าใจ เอาละเอาละเอาละ ถ้าหากว่าลูกสองคนต้องการจะไปแต่งงาน พ่อต้องยอมให้ไป
หมายความว่าพ่อให้เราไปเหรอคะ
ใช่
พ่อคะ หนูกราบขอบคุณพ่อด้วยนะคะ หนูรู้ ว่าพ่อต้องเข้าใจเหตุผลของพวกเรา
ตลอดชีวิตของหนู พ่อเป็นผู้มีพระคุณมากที่สุด หนูไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณพ่อยังไงเลยอะค่ะ
เอาละเอาละละลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นได้แล้ว แล้วขออวยพรให้เธอสองคนไปดีนะ และพ่อก็หวังว่าเธอสองคน คงจะไม่กลับมาหาพ่ออีกแล้วตลอดทั้งชีวิต
หนูขอบคุณพ่ออีกครั้งนะคะ
พ่อเรียกเราสองคนมามีอะไรเหรอคะ
แม่ม
ค่ะพ่อ
ตามไปเก็บอีนางแหวนกับนางลิลลี่
อะไรนะคะพ่อ ก็ ไหนเมื่อกี้พ่อปล่อยพวกเขาไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ ฉันให้พวกมันไป แล้วฉันก็ไม่ได้ห้ามมันแต่งงาน
ถ้าอย่างนั้น มีเรื่องอะไรเหรอคะพ่อ
มี ไอ้เสือกับไอ้จอร์ด มันเป็นตำรวจ
ฮะ ไม่จริงอ่ะเป็นไปได้ยังไง
และพวกมันก็กำลังตามล่าพวกแกอยู่ ถ้าแกไม่รีบจัดการนางแหวนกับนางลิลลี่แล้ว แกและพวกเราจะลำบาก
แต่ว่าพ่อคะ
ทำไม แกจะบอกฉันว่าแกทำไม่ได้ แกไม่ได้เป็นพี่น้องคลานตามกันออกมานะ ฉันต่างหากที่ช่วยชีวิตแก ชุบชีวิตแกให้แกทุกอย่างจนกระทั่งแกมีทุกวันนี้ได้ จำเอาไว้ว่า ฉันสั่งอะไรแล้วแกต้องทำ
คำว่ารักจากปากของฉัน อยากพูดมันให้เธอได้ฟัง แต่มันพูดไม่ออกสักครั้ง ต้องระ